สวัสดีครับกลับมาพบกับ AZ AutoReviews อีกครั้งวันนี้เราจะพูดถึงเจ็ตเล็กแต่พี่มหา Northrop F-5 Tiger II ในเวอร์ชันปี 2026 ที่ถูกพัฒนาขึ้นมาใหม่ขนานนามว่า Tiger 2 ที่มาพร้อมการปรับปรุงภายในภายนอกสมรรถนะและราคาที่น่าสนใจเริ่มจากภายนอกก่อนเลยนะครับ ดีไซน์ภายนอกของ F-5 Tiger II ยังคงเอกลักษณ์คลาสสิกของเจ็ตยุคสงครามเย็นตัวเครื่องเพรียวยาวเล็กกระทัดรัดปีกมี leading edge root extensions ที่ช่วยเพิ่มการควบคุมและความคล่องตัวในการบังคับ โดยกระมันออกแบบให้มีแรงต้านอากาศต่ำทนทานต่อการใช้งานและดูแลรักษาง่าย โดยรวมแล้วมันคือเครื่องบินขนาดเล็กมันคือ Light Fighter ที่เน้นความคล่องตัวไม่ซับซ้อนประหยัดในการปฏิบัติภารกิจ เข้าสู่ภายในหรือห้องนักบินเทคโนโลยีสำคัญใน F-5E Tiger 2 คือการติดตั้งเรดาร์ MFQ 159 หรือในเวอร์ชัน Tiger 3 อาจใช้ EM 2032 ซึ่งเพิ่มขีดความสามารถทางอากาศต่ออากาศอย่างชัดเจน ฉะนั้นภายในคือการอัปเกรดอิเล็กทรอนิกส์ใหม่ เช่นระบบนำทาง TIS ระบบเตือนภัย Rear Warning Receiver การรองรับแว่นมองกลางคืน HOTAS และการสื่อสารที่เข้ารหัสโดยเฉพาะเวอร์ชันปรับปรุงของบราซิล F5M FM ที่ใช้งบร่วม 230 ล้านดอลลาร์เพื่อยืดอายุการใช้งาน และเพิ่มศักยภาพสู้ในยุคใหม่ พูดถึงประสิทธิภาพเครื่องบินรุ่นนี้ใช้เครื่องยนต์ TJ 85 2 เครื่อง ซึ่งแรงเดิมสร้างจากความคิดเรื่องใช้งานง่าย แต่มากด้วยพลังแหล่งที่ใช้ในต้นแบบเป็น 156 ซึ่งในช่วงแรกใช้กับ 5 ไม่ถึง 1,000 กิโลกรัม แต่มันให้แรงขับสูงสุดถึงซูเปอร์โซนิกและช่วยให้หลายชาติเลือกใช้เครื่องนี้เนื่องจากต้นทุนต่ำแต่ผลมั่นคง อีกทั้งหลายประเทศทั่วโลกใช้ F5 เป็นเครื่องฝึกหรือหน่วย Adversary ฝ่ายตรงข้ามจำลองในการฝึก DC หรือบินสวนยุทธกับเครื่องเกรดสูงขึ้นเช่น 15 16 สำหรับเวอร์ชันปี 2026 ที่เพิ่งเปิดตัวใหม่มีวิดีโอต่างๆ แสดงให้เห็นการปรับปรุงที่ทันสมัยมากขึ้น เช่นการอัปเกรดศักยภาพ การตรวจจับการอัปเดตโครงสร้าง และภายในที่รองรับระบบใหม่ อย่างครบถ้วนแม้จะยังไม่เปิดเผยรายละเอียดเชิงลึกโดยตรงบนเว็บไซต์หลัก แต่วิดีโอรีวิวล่าสุดชี้ให้เห็นว่า F5 ยังคงอยู่ในตำแหน่งเจ็ตเล็กแต่อันตรายที่คุ้มค่าต่อการลงทุน และใช้เป็นรุ่นฝึกหรือ Adversary Jet ได้อย่างแข็งแกร่ง พูดถึงราคาหากดูจากการขายสองฝูงบินของกองทัพสหรัฐ เช่นที่สวิส Swiss Air Force โอน F5 F จำนวน 22 ลำพร้อมอุปกรณ์ และชิ้นส่วนให้ USMC มูลค่าราว 32.4 ล้านดอลลาร์ ประมาณ 1.46 ล้านฟรังก์สวิส หรือราว 12.4 ล้านดอลลาร์สหรัฐ ที่เป็นราคาเฉลี่ยก็อยู่ราวล้านกว่าเหรียญต่อลำ ซึ่งถือว่าราคาสำหรับเครื่องบินรบจริงนั้นถือว่าเข้าถึงได้เมื่อเทียบกับเครื่องรุ่นใหม่ หรือสมัยใหม่ของเจ็ตระดับ F-16 หรือ F-35 แน่นอนว่ามันไม่ใช่เครื่องหลักยุทธภัณฑ์แต่สำหรับการฝึก หรือ Adversary Training แล้วคุ้มค่า มีฟังความเห็นจากผู้ใช้ใน Aviation ด้วยว่าผมคิดว่ามันสวยงามที่สุดอาจจะเป็นเครื่องบินขับไล่ที่ดูเหมือนเครื่องบินขับไล่มากที่สุดเท่าที่เคยเห็นมา I find this episodes like might be the most fighter jet looking fighter jet ever. ซึ่งสะท้อนถึงเสน่ห์คลาสสิกของ F5 ที่ยังตรึงใจนักบินและผู้หลงใหลเครื่องบินอยู่เสมอ สรุปโดยรวม 5 Tiger 2 ปี 2026 นั้นคือเครื่องบินเจ็ตขับไล่ขนาดเล็ก คล่องตัวประหยัดภายนอกยังคงรูปลักษณ์คลาสสิกแต่แฝงด้วยออร่าแห่งประวัติศาสตร์ภายในได้รับการอัปเกรด ระบบอิเล็กทรอนิกส์ให้ทันสมัย สมรรถนะให้ความเร็วเหนือเสียง และควบคุมง่ายราคาน่าจับจอง เมื่อเทียบกับศักยภาพในการใช้งาน โดยเฉพาะในบทบาทฝึกหรือ Fighter ที่ต้องการความท้าทายแบบจริงจัง